เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola Edge 50 Ultra สุดไฮเอนด์ซึ่งจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 3 ฝาหลังไม้แท้และสีแพนโทนในราคาโซนยุโรปเริ่มต้นที่ 39,000 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Motorola เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะครับในซีรีส์ของ Edge 50 Ultra ซึ่งเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก Edge 50 Pro มีการอัปเกรดฝาหลังที่เรียกว่าเป็นแบบหลังไม้แท้นะครับก็แปลกดีเนาะเราก็ไม่เคยเห็นหลังฝาหลังใช้ไม้แท้นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอยากลองใช้เหมือนกันนะครับ Motorola Edge 50 Ultra นะครับ ตัวนี้จะใช้ชิปเซตเป็นSnapdragon 8s Gen 3 นะครับ เพิ่มแรมมาเป็น 16 กิก แล้วก็ 12 กิกนะครับ มันจะมี 2 รุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นพิเศษเนาะ LPDDR 5X นะครับ มาตรฐานของ RAM เขา ภายในเนี่ยมาพร้อมกับ ROM นะครับ หน่วยความจำในตัวเครื่อง 512 และ1 กิกนะครับ1 TB เป็นแบบ UFS 4.0 นะครับ กับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง 125 วัตต์ Turbo Power และการชาร์จไร้สายที่ 50 วัตต์ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ประกอบไปด้วยกล้องหลัง 3 ตัวครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้จะมีระบบ Auto Focus นะครับ พร้อมกับระบบกันสั่น OIS และเลนส์ Periscope นะครับ 64 ล้านพิกเซล ทางยาวโฟกัส 72 มิลลิเมตร และรองรับ Optical Zoom 3 เท่า Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลครับ ถ่ายภาพมุมกว้าง 122 องศาครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ AI นะ ช่วยในการประมวลผลนะ ชอบฝาหลังเป็นไม้อะอยากรู้จังมันจะอารมณ์แบบยังไงเนาะ หน้าจอเป็น OLED 6.7 นิ้วนะครับ และยังให้ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2712 คูณ 1220 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 นะครับ มีอัตราหน้าจอแสดงผลเป็น HDR10 Plus ด้วย refresh rate 144 Hz ความสว่าง 2,500 nit เลยทีเดียว เรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยครบถ้วนมากๆนะครับ ในส่วนของระบบเสียงเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มี Dolby Hand Tracking ก็ตอนนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวว่าอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย